สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ดูไพ่พลังงานของพวกคุณกันดีกว่าจ้ะ ชาวธาตุลมค่ะ กุมตุลแล้วก็มิถุน ไพ่พลังงานของชาวธาตุลม โอ้ Four of Wands นะ อ่านี่ พลังงานของชาวธาตุลมเป็นสี่ไม้เท้า มันมีคำหนึ่งขึ้นมาคือคุณคุณรักษาสมดุล พลังงานของคุณคุณสามารถรักษาสมดุลในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณได้ ในช่วงนี้ ชาวธาตุลม กุมตุลมิถุน ไม่ว่าตอนนี้ปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ จะมีอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม มันเป็นการรักษาสมดุล มองไปถึงความสุขที่เป็นอยู่ได้ เข้าใจ มันไม่ถือเข้าใจมาก แต่มันมีคำว่าคุณพยายาม balance สมดุลได้ อือฮึ หรือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันไปที่ทางที่มันโอเคที่คุณรับได้ด้วยนะคะ ขอดูว่าสิ่งที่พวกคุณเจอและปัจจุบันเป็นกันอย่างไรบ้างจ๊ะนะคะ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ Five of Cups โอเค ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในเรื่องความสัมพันธ์เนี้ย คนรักคู่ครองของคุณเนี่ย เขาเริ่มเห็นอกเห็นใจคุณมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนนั้น อาจจะแคร์บ้างไม่แคร์บ้าง มาคุยแบบไม่สม่ำเสมอ แต่ปัจจุบันเนี้ยมันโอเคอยู่ มันยังพอที่จะไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันด้วยเรื่องของ การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตอนนี้คุณอาจจะ top form สำหรับเขาเลยก็คือ คุณมีเกณฑ์ได้ไปช่วยเหลือเขา ดูแลเขา หรือมีวิกฤตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา แล้วคุณเกิดไปเป็นฮีโร่สำหรับเขา มันเลยสร้างความประทับใจนะคะ อืม นะเออนะคะ อือฮึ อืม มันเลยสร้างความประทับใจนะคะ โอเค อ่ะ และสถานการณ์ที่พวกคุณเจอ อันนี้ในบางคนบางท่าน คนเก่าหรือใครคนหนึ่งเดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ออกมาทั้ง Six of Cups แล้วก็ Strength เลย นะ เนี่ย นะคะ ออกมาทั้งสองใบเลย นะคะ มีคนเก่าใครคนหนึ่งกลับเดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ จริงๆมันอาจจะเป็นกลับไปกลับมาหลายครั้งแล้ว หรือความสัมพันธ์นี่คือ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก นะคะ อือฮึ อืม Six of Wands แต่รอบนี้แป้งดูว่าคุณหยิ่ง คุณเริ่มรู้ว่าฉันต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ อืม เพราะว่า เอ่อ Six of Swords คือคนคนนี้กลับมาเหมือนเขาคงจะแบบมาสารภาพนะคะ หรือว่ามีปฏิกิริยาบางอย่างที่คุณสามารถรับรู้ถึงเขาได้ว่าเขาไม่มีที่ไปไหนแล้ว เขาอยากขอพักใจกับคุณได้ไหม อยากกลับมาหาคุณได้ไหมนะคะ อืม The World บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกลกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเจ็บมาจากที่ไกลๆก็ได้นะ คือเขาเจ็บจากการไปคบหาคนแดนไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกัน หรือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้พวกคุณทะเลาะกันเลิกกันไป เป็นเรื่องของการทะเลาะกันด้วยเรื่องของระยะทางก็ได้ แต่ตอนนี้มันมีเกณฑ์ที่เขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ แต่มัน สเตรนออกมาเนี่ย ดูแล้วมันไม่น่าจะกลับมาเพื่อขอโอกาสแบบขอ please please ขนาดนั้น แต่ประมาณว่าลองกลับมาศึกษากันไหม กลับมาคุยกันได้ไหมนะคะ อ่า Ace of Cups แต่ในขณะเดียวกัน เขาเองก็เหมือนดูเหมือนกันว่าคุณน่ะจะไปกับเขายังไง จะไปในทิศทางไหน การกลับมาครั้งนี้เลยก็เลยแบบไม่ได้กลับมาแบบ please กลับมาเถอะนะคะ ขอร้องประมาณนั้น แค่กลับมาดูกันไปก่อนว่าจะไปกันได้ไหม ถ้าไปกันไม่ได้ก็คงจะต้องแยกย้ายนะคะ อืม อืม อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็มีอย่างนี้นะคะ คือคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณมีเกณฑ์ไปช่วยเหลืออะไรเขาบางอย่าง แล้วมันทำให้เกิดความประทับใจ มันก็เลยทำให้เขายังอยากกลับมาหาคุณนะคะ ยังอยากมีคุณในชีวิตต่อไป มี มี ขอดูสีแดง มีซ้อนไหม อ่า อ่า หกเหรียญ อันนี้ก็หมายเลขหกเหมือนกัน เห็นไหม เหมือนคนที่ทุกข์ใจ แล้วก็ไม่มีที่พึ่งกลับมาหาคุณนะคะ บางคนกลับมากันด้วยเรื่องอารมณ์เซ็กด้วยนะ ก็คือมาถึงก็มาเจอกันก็มี มีเรื่องเซ็กเข้ามาเลยนะคะ มัน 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 คุณทั้งสองคนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างในเรื่องนี้นะคะ อืม มันก็เลยทำให้การกลับมาสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้ มัน มันติดง่าย มันต่อติดง่าย เพราะว่าพวกคุณมี passion กันอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ไปรักซ้อนได้ ซ้อนสี่ก็มีเนี่ย บอกเลยว่าซ้อนสี่ก็มี ซ้อนสี่ในที่นี้ก็คือคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว และเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วการหายกันไปห่างกันไปกลับมาในครั้งนี้คือจบกันที่เตียงอะ อย่างที่บอก อันนี้ในบางท่านบางคน บางท่านบางคนค่ะ อืม เพราะพวกคุณมีแรงดึงดูดกันเรื่องนี้นะคะ อือฮึมีแรงดึงดูดกันในเรื่องของความสัมพันธ์ของทางใจด้วยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียว แต่ว่ามันมี มันมีประสบ มันมีอะไร มันมีโมเมนต์ดีๆ หรือเรื่องดีๆ ที่พวกคุณเคยทำกันเอาไว้ในอดีตนะคะ เขานึกถึง เขาเกิดนึกถึงขึ้นมา นะ เขาเกิดนึกถึงขึ้นมา ก็เลยทำให้นึกถึงรู้สึกคุณแล้ว นึกถึงรู้สึกถึงคุณแล้วกลับมานะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูต่อ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลม กุมตุล แล้วก็มิถุน Seven of Pentacles โอเค อ้าว มีกรณีนี้ด้วย บางคนกลับมาเพราะ เพราะใน อันนี้นะบางท่านบางคนนะ ยิ่งเปิดยิ่งเห็นนะ คนคนนี้กลับมาเพราะว่ามีลูกหรือเปล่า คุณมีลูกหรือเปล่า ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คนคนนี้กลับมาเพราะว่าเขามาบอกว่าเขาตั้งครรภ์กับคุณหรือเปล่า อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ บางท่านบางคนนะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อว่า เขาคิดยังไงกับคุณละกันปัจจุบันนี้ เขาลองอยากเริ่มต้นกันใหม่จริงๆแหละนะคะ เขายังอยากเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นรักสามเศร้ารักซ้อน กี่คนก็ตามในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ แต่ในบางท่านบางคนอาจจะไม่ได้สถานะ แต่แค่อยากกลับมาคบ อยากกลับมาคุยจริงๆนะคะ อืม คุณอาจจะแค่ถูกวางตัวเป็นช้อย หรือยังไม่ชัดเจน แต่ว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิต เขาอยากคบกับคุณจริงๆ อยากพูดคุยกับคุณจริงๆ ใครที่คบกับชาวต่างชาติ แม่งต้องบอกงี้ว่า มันมีเกณฑ์นะที่ เขาทักคุณกลับมา จะมีการได้ติดต่อสื่อสารกัน พูดคุยกันนะคะ ได้พูดคุยกัน ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ มีการได้พูดคุย ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อืม The World เห็นไหม เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าไทยคุยกับชาวต่างชาติอะให้ดูไพ่เลย เนี่ยนะคะ ไพ่อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ขออภัย The World จะมีการติดต่อสื่อสารกัน แล้วถ้าเกิดคนคุณเป็นคนไทยเหมือนกัน มีเกณฑ์ที่ว่าเดินทางมาหาเลย คุยกันเลย นัดเจอเลย นะคะ อย่างนี้เลย นี่คือสิ่งที่เขาคิดไว้ในความคิดของเขา ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มกันดีกว่าค่ะ แนวโน้มของชาวธาตุลม กุมตุลแล้วก็มิถุนค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออย่างไร อันนี้อีกกรณีหนึ่ง มีคนเก่าคิดถึงคุณจริงๆ แต่เขามีอีโก้คนนั้นอะมีอีโก้ อืม แต่อาจจะมีการทักมาแต่ทักแบบทักแปลกๆ ทักผิด ส่งผิด อ่ะ โมเมนต์นั้นนะคะ อืม Ace of Wands พวกคุณได้คุยกันแน่ๆ เห็นไหม แปดไม้เท้าก็ออกมาบอก มีการได้คุยได้สื่อสารกัน นะคะ แต่การสื่อสารนั้น บทสนทนานั้น เป็นบทสนทนาที่สนทนาแบบ ปกป้องตัวเอง อ่ะ คุณก็มีการพูดจาแบบปกป้องตัวคุณเอง เขาก็เหมือนกัน ปกป้องตัวเขา ต่างคนต่างยังไม่ยอมปล่อยของ ปล่อยความรู้สึกจริงๆออกมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็คือยังพยายามแบบ โปรเทค ตัวเองเนี่ยเห็นไหม ยัง โปรเทค ตัวเอง ยังใช้เหตุและผล ทั้งคู่เลย แต่ความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณมีโอกาสได้มา เจอกัน คุยกัน นะคะ แต่ถ้าใครอยู่ไกลแบบคบกับคนไกลหรือชาวต่างชาติเนี่ย โอกาสที่จะได้คุยกันเนี่ย น่าจะโอกาสที่จะได้เจอกันเนี่ยยังไม่มี แต่หมายถึงว่า ถ้าคุณอยู่คนละจังหวัดอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้พบได้คุยกัน นะคะ อืม แต่บทสนทนานั้นจะเป็นแบบ เรายัง เราก็ระวังตัว เขาก็ระวังตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่พอมาเจอกันปุ๊บ บทสนทนาที่คุณเคยระวังตัวกันก่อนหน้านี้ที่อาจจะคุยกันทางโทรศัพท์ message ไลน์คุยกัน มันจะหายหมดเลย คุณจะปลดเปลื้องความเป็นตัวเองเขาเหมือนกันค่ะ เจอกันคุยกันสนุกสนาน มีความรู้สึกดีๆ จนกระทั่งอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในบางท่านบางคนหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วอะนะ อืม นะคะ มันถึงขั้นนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ Nine of Wands ก็คือเก้าไม้นะคะ อีกสองใบ อืม โอเค อ่าทำไมจบอย่างนี้ล่ะ อืม เดทคืออะไรคะ โอเค แปลก <laughs> จบแปลกๆ เล่าให้ฟังอย่างนี้ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวทะเลาะกันอีกละ เดี๋ยวทะเลาะกันอีกละ เนี่ย บอกสถานการณ์ไปเมื่อกี้ใช่ไหม ว่าแบบอิ่มเอมกัน มีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ แต่อยู่ๆจะทะเลาะโดยที่จุดยืน พลังงานของธาตุไฟเนี่ยใบเนี้ยนะคะ อยู่ๆจะทะเลาะกันเรื่องของความรู้สึกขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ความรู้สึกขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะไปจับได้หรือว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกันเรื่องของมือที่สามด้วย ที่เข้ามานะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ยังไงรู้ไหม ไอ้มือที่สามที่เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่คิดจริงจังด้วย คุณยังเป็น number one สำหรับเขานะคะ ไพ่บอกว่าปัญหาตรงนี้จะเคลียร์กันจบ เคลียร์กันจบ ตอนแรกแป้งก็เห็นเดทใบเดียว เอ๊ะ จะจบเลยเหรอ ไม่ใช่ มันจะเคลียร์กันจบ แล้วกลับมามีความสุขกันเหมือนเดิม ดูสิ เดทเอ่ย สิบถ้วยเอ่ย นะคะ ถ้า ถ้าจริงๆ episode เนี้ยของธาตุลมอ่ะ เป็นเหมือนหนังบู๊แอคชั่นเลยอ่ะ มีดีมีร้ายสลับกันในเรื่องของสถานการณ์เลยนะคะ อืม อืม อ่ะ ชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุไหนมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของพวกคุณบ้าง ถ้าคุณเป็นชาวธาตุลมแล้วคุณดีลกับชาวธาตุน้ำ ดีลกับชาวธาตุไฟ สองธาตุนี้จะมีอิทธิพลในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคุณเอามากๆนะคะ ก็คือว่าเรื่องราวต่างๆที่แป้งเล่ามามีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุ เอ่อ ชาวธาตุลมกับชาวธาตุไฟ ลมกับน้ำมากเลยนะคะ ที่มีปัญหาหนักๆ เพราะว่าส่วนแต่ถ้าส่วนใหญ่กับชาวธาตุลมกับชาวธาตุดินเนี่ย จะเป็นอะไรที่มีปัญหาอยู่นะ แต่อาจจะเอื่อยๆ นิ่งๆ มีปัญหาบ้าง แต่ใช้ ชาวธาตุลมกับชาวธาตุดินเนี่ย มีปัญหากันนะ แต่จะใช้วิธีการเงียบเพื่อจบปัญหา อ่า แปลกไหม ส่วนชาวธาตุลม ถ้าคุณดีกว่าชาวธาตุไฟ อันนี้ โอ้โห โหมกระหน่ำค่ะ ลมกับไฟ คุณมีปัญหากัน แต่คุณจะมีปัญหากันแบบ พูดเลย คุยเลย เคลียร์เลย จบ นะคะ เคลียร์เลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใครที่เป็นชาวธาตุลม มีปัญหากับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกอะนะ ความสัมพันธ์จะเป็นแบบ เอ่อ เหมือนคลื่นใต้น้ำ <laughs> ต้องเรียกอย่างนี้ เป็นการทะเลาะกันแบบคลื่นใต้น้ำ นะคะ อืม อ่ะ ถ้าขยายความให้มากกว่านี้ เอาแบบให้ชัดเลย นิดนึงขึ้นมาก็คือ ชาวธาตุลม มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะกับชาวธาตุดินนะคะ เงียบ เงียบ ทะเลาะกันแล้วเงียบ เดทนี่คือเงียบ พวกคุณจะเงียบ แล้วอยู่ก็มีเรื่องกลับเข้ามาคุยกันแบบมีความสุข นี่คือโมเมนต์ของชาวธาตุลมและดิน แต่โมเมนต์ของชาวธาตุลมที่เดี่ยวชาวธาตุไฟ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีปัญหาทะเลาะกัน ปื้ม จบ แรง พูดแรง พูดแรง จบ แต่จะกลับมามีความสุขได้ยังไง สิบถ้วย เพราะว่าต่างคนต่างใจเย็นลง แล้วก็กลับมาหากันเองโดยไฟนำกลับมาก็คือ ก็คือกลับมาหากันเองโดยอารมณ์อีกเหมือนเดิม คุณ คุณจะกลับมาหากันเอง จะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งด้วยเรื่องของอารมณ์ของคุณเหมือนกัน คือแบบว่า โกรธก็ทักมา อืม เอายังไงแบบไหน ก็ยังเคลียร์กันไม่ได้ แต่ก็ทักมาด้วยเรื่องของอารมณ์ประมาณนี้ แต่ถ้าชาวธาตุลมดีลกับชาวธาตุน้ำ และไพ่มันจบที่ The Death นะคะ แล้วมันจบที่สิบถ้วยอีกใบก็คือ ความสัมพันธ์ของคุณที่จะมีปัญหากันที่แป้งเล่าไปเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะจบกันแบบ จบกันแบบ อาจจะมีการโพสต์โซเชียล ขึ้นใต้น้ำ <laughs> โพสต์โซเชียล คุณโพสต์โซเชียล เขาโพสต์โซเชียล โพสต์กันไป โพสต์กันมา โพสต์ไป โพสต์มา ส่องกันไป ส่องกันมา แล้วอยู่ๆ ก็มีเหตุที่ทำให้ต้องได้กลับมาคุยกัน อีกครั้งหนึ่ง อ่า โมเมนต์ของชาวธาตุลมกับน้ำจะเป็นอย่างนี้ แต่ชาวธาตุไฟเนี่ย อย่างที่บอก โกรธจบ แล้วก็กลับมาแบบอารมณ์ จะเอายังไง จะกลับมาไหม จะคุยไหม จะเริ่มต้นใหม่ไหม อ่า feeling แบบนั้นนะคะ feeling แบบนั้น โอเคนะ ไม่งงนะ <laughs> คือหมอก็พยายาม คือแป้งอะพยายามจะอยากจะอ่านให้มันกว้างๆที่สุดนะคะ อืม เพราะว่าจะได้เก็ตแล้วก็เข้าใจในให้มากขึ้นให้คุณได้รับ เอ่อ ได้รับความเข้าใจในการทำคลิปให้มากขึ้นนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ คนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดชาวธาตุลม อ๋อ The Hermit ธาตุลมอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ <laughs> นะคะ อยู่คนเดียวเลยตอนนี้ คนที่ถูกใจอาจจะยังไม่เข้ามา คุณเก็บตัวมาก คนโสดชาวธาตุลม แต่ถามว่ามีคนมาสนใจคุณไหมมีเยอะแยะเลยสองถ้วย มีคนมาสนใจคุณแต่คุณหันหลังให้เขาอะดูสิ นะคะ ก็เอาเป็นว่า Hermit ไปก่อนนะ ก็คือว่าคุณยังอยู่คนเดียว คุณยังเก็บตัวอยู่ในเรื่องคนโสดในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่มีคนถูกใจเข้ามา อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ Page of Cups ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้โดยการที่เราต้องใจเย็น ต้องใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อืม พวกคุณมีการเล่นเกมกันนะ เล่นเกมกันอยู่นะ มีการเล่นเกมอะไรกันอยู่ไพ่บอกว่าให้เลิกหยุดเล่นเกมตรงนั้นจ้าเพราะว่ามันมันจะไม่ได้มีส่งมันจะไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเลยนะคะ อืม สิ่งที่ทำได้ก็คือในเรื่องของสถานะไม่ชัดเจนของชาวธาตุลมคือ คุณต้องรอรอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งรีบ ถ้าเขาตอบช้าก็รอก่อนนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเป็นฝ่ายให้เขารอบ้าง อืมนะคะ ให้เขารอบ้าง อืม มันไม่ใช่เกม แต่พวกคุณจะเล่นเกมกันอะไพ่บอกแบบนี้แต่จริงๆไพ่แนะนำว่าอย่าไปเล่นเกมกันเลย แต่ไพ่ก็รู้ว่าพวกคุณจะต้องเล่นเกมกันแน่ๆเลยนะคะ แต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้ก็ต้องอย่างที่บอกว่ามันต้องให้กับรับเสมอกัน มันถึงจะแบบไปกันได้อยู่เรื่อยๆ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อืม คนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่ชาวธาตุลมค่ะ มันจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ประดังประเดเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นเรื่องงานด้วยเรื่องเงินด้วยต่างๆ นานา เรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน กับบางสิ่งบางอย่าง คุณทั้งสองคนมีเกณฑ์จะเข้าใจผิดกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ ชาวธาตุลม กุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ช่วงนี้เรามัดระวังวางตัวดีๆ ระวังจะเกิดความเข้าใจผิด ต้องบอกว่ามีมีเรื่องราวให้เข้าใจผิดจากบุคคลภายนอกมาพูดจาอะไรให้คนของเราเกิดความเข้าใจผิดในตัวคุณได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ต้องใจเย็นๆในเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ โอเค อ่า โอเค โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันต่อที่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ จะมีใครเข้ามาหาชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนบ้าง Queen Cups เหรอ อ่า อัศวินถือถ้วย คนอ่อนไหว คนอ่อนไหว และบรรยากาศโรแมนติกจะพาไปต้องระวังนะ ชาวธาตุลมนะ อืม คนอ่อนไหวคนนึงนะคะ ที่เข้ามาแล้วมีโอกาสเป็น one night stand ต้องระวังด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้ว แต่ก็ต้องระวัง อ่ะ โอเค อืมอืมแต่ควีนถือถ้วยเนี่ย ไพ่ก็บอกอยู่ว่าในบางคนบางท่านคุณอาจจะมีเซนส์ก่อนก็ได้ว่า คนคนนี้ต้องมาในเรื่องเซ็กส์ ต้องมาในเรื่องผลประโยชน์ หยุดไว้ก่อนดีกว่านะคะ แต่ไพ่ก็แค่มาเตือนว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเข้ามาในเรื่องของเซ็กส์ ในเรื่องของมาเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะ โอเคนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุธาตุลม กุมภ์ ตุล แล้วก็มิถุนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ทุกคนโชคดีนะ สวัสดีค่ะ